มาจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องมาป่นปูเนาะจ้า ป๊าด ปูนาจับมามีแต่ตัวใหญ่ใหญ่จ้าพี่น้อง มาล้างปูทำความสะอาดมันก่อนเนาะจ้าพี่น้อง ก่อนสิไปต้มป่นเนาะจ้า เสียง อั่น แมงกลางคืนนี่ก็ร้องดีดี หลังจากล้างแล้วเราตั้งหม้อต้มน้ำกันเลยเนาะจ้า ใส่ตะไคร้กับปลาแดกลงไปเนาะ เปิดฝาออกหอมหอมจ้าพี่น้อง บ่ได้กินป่นปูแต่โดนละ เบิ่งปูมีแต่ตัวงามงามแดงงามคัก สุกดีแล้วเราก็ตักใส่จานพักไว้เนาะจ้า ตักใส่จานไปพักไว้แล้วเราก็ไปแกะเอากระดองเอาหยังมันออกเนาะจ้ะพี่น้อง เอาไปตำป่นเนาะจ้า เบิ่งมันมันหลายคักพี่น้อง เราก็สิแกะจั่งซี้ไปจนว่ามันเบิดเนาะจ้ะ ดองมันเราก็บ่ได้ถิ้มเด้อจ้ะ ถิ้มแต่ตีนมันเนาะ ดองเราก็สิไปจ้ำกินกับข้าวจ้ะพี่น้อง มันหลายคัก อันนี้ขั้นตอนนี้ตำให้มันละเอียดแหน่เด้อจ้ะ เพราะว่ามันสิแข็งเนาะปูเนาะ ใช้แรงตำแหน่เนาะพี่น้อง ตำโดนแหน่ ใส่พริกป่นกับผงชูรสน้ำปลาเนาะจ้ะ เราตำแล้ว เราคลุกเครื่องแล้ว เราก็เอาน้ำที่เราต้มปูนั่นแหละ ใส่ปลาแดกนั่นแหละเนาะจ้ะ มาใส่ มันเพิ่มความหอมแล้วก็นัวเนาะจ้ะ มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูป่นปูนากับกระดองมันพี่น้อง เบิ่งก็น้ำมันหลายหลาย ออนซอนคัก มาจ้ากินข้าว